สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูโจในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของ Color เหมือนเดิมนะคะ เป็นหน่วยที่ 2 ของการเรียนรู้ ให้นักเรียนหยิบหนังสือ Smart English เล่ม Workbook ขึ้นมาค่ะ แล้วให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 22 นะคะ 22 ภาษาอังกฤษคือ 22 เมื่อเด็กๆเปิดที่หน้า 22 แล้ว จะมีคำสั่งให้เราอยู่ 2 ส่วนนะคะ อันแรกคือข้อ A ส่วนที่ 2 คือข้อ B เราจะมาดูที่ข้อ A กันก่อนเลยนะคะ ข้อ A คำสั่งมีว่า Put the words that fit together. Put the words that fit together ก็คือ ให้นักเรียนโยงเส้นคำไปหาส่วนประกอบที่ทำให้คำเป็นคำที่สมบูรณ์นะคะ เรามาดูกันก่อนเลย มาดูก่อนที่ข้อ 1 นะคะ ข้อ 1 มีตัว R กับตัว E นะคะ เด็กๆคิดว่าตัว R กับตัว E เนี่ยน่าจะเป็นสีอะไรคะ ก็มาดูที่ฝั่งขวา ฝั่งขวาก็จะมีตัวอักษรให้เป็นส่วนที่มาเพิ่มคำให้มันเป็นคำที่สมบูรณ์นะคะ R E D red นะคะ หนูก็โยง R E ไปหาตัว D นะคะ ตามตัวอย่าง ต่อไปข้อ 2 มีตัว B กับตัว L เด็กๆคิดว่าเป็นคำว่าอะไรคะ Blue ถูกต้องค่ะ คำว่า blue หนูก็หาส่วนที่หายไปของคำว่า blue blue สะกด B L U E blue โยงเส้นไปเลยค่ะ สำหรับข้อ 3 ถึงข้อ 7 นะคะ คุณครูจะไม่เฉลยคำให้ แต่จะพูดคำให้ว่าคำนั้นคือคำว่าอะไร เด็กๆดูตามเลยค่ะ ข้อ 3 Y E L L น่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ Yellow ถูกต้องค่ะ yellow ข้อ 4 ค่ะ P U R น่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ ถูกต้อง purple purple ข้อ 5 P I P I น่าจะต่อด้วยคำว่าอะไรนะ Pink pink นะคะ ข้อ 6 G R แล้วอะไรต่อดี ถึงจะเป็นคำว่า green green ข้อ 7 O R A N น่าจะเป็นคำว่า orange ถูกต้องค่ะ orange นะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นไปหาคำที่หายไปตัวอักษรที่หายไปให้ถูกต้อง ใช้ไม้บรรทัดโยงนะคะ เส้นจะได้ตรงๆ โยงเส้นเรียบร้อยหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วเรามาดูที่ข้อ B กันเลยค่ะ ข้อ B มีคำสั่งว่า match the sentence parts and read match the sentence parts and read ก็คือให้โยงเส้นไปหาส่วนประกอบของประโยคให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ แล้วให้ฝึกอ่านนะคะ เดี๋ยวเด็กๆทำตามคุณครูไปเลย เตรียมดินสอกับไม้บรรทัดให้พร้อมเลยค่ะ ก่อนที่เราจะโยงเส้น เรามาฝึกอ่านด้านซ้ายมือและด้านขวามือกันก่อนนะคะ เริ่มจากด้านซ้ายมือ ข้อ 1 Can I Can I ข้อ 2 It is It is ข้อ 3 Thank Thank ข้อ 4 Here you Here you นะคะ เป็นประโยคที่เด็กๆจะใช้พูดในห้องเรียนเมื่อเด็กๆต้องการที่จะขอยืมอะไรสักอย่างจากเพื่อนๆนะคะ ส่วนฝั่งขวามาอ่านกันค่ะ อันแรกเลย R R ข้อ 2 ข้างล่าง Have a blue pencil please Have a blue pencil please ต่อไป pink pink และสุดท้าย you you แต่ก่อนที่เราจะลงมือทำข้อ B คุณครูอยากจะให้เด็กๆลองฝึกอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ เรามาดูประโยคกันก่อนเลย Can I have a red pencil please? Can I have a red pencil please? Here you are. Here you are. Thank you. Thank you. หลังจากที่เราอ่านประโยคเสร็จแล้ว คุณครูคิดว่าเด็กๆโยงเส้นได้ถูกต้องแน่นอนเลยค่ะ มาดูข้อ 1 Can I Can I เขาโยงไปหาคำว่า Have a blue pencil please. Have a blue pencil please. ใช่ไหมคะ ต่อไปดูที่ข้อ 2 ค่ะ It is It is เราจะโยงไปหาคำว่าอะไร โยงไปหาคำว่า pink pink นะคะ ไปข้อ 3 นะคะ Thank thank โยงไปหา you นะคะ เมื่ออ่านรวมกันอ่านว่า thank you นะคะ ข้อ 4 ค่ะ Here you here you โยงไปหาคำว่า are are นะคะ อ่านรวมกันแล้ว here you are นะคะเรามาอ่านตั้งแต่ข้อ 1 เลยค่ะ เป็นประโยคที่สมบูรณ์ ข้อ 1 Can I have a blue pencil please? Can I have a blue pencil please? ข้อ 2 It is pink. It is pink. ข้อ 3 Thank you. Thank you. ข้อ 4 Here you are. Here you are. เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆโยงเส้นเสร็จหรือยัง ถ้าโยงเสร็จแล้ว ให้เราไปดูที่หน้า 23 ต่อเลยนะคะ สำหรับหน้า 23 เขามีตารางคำให้ มีตัวอักษรให้ แล้วให้นักเรียนวงกลมเหมือนในตัวอย่างนะคะ ให้เป็นสีที่ถูกต้อง สะกดให้ถูกต้อง โดยคำเขามีให้ด้านล่าง กรอบสีชมพู นักเรียนเห็นไหม เดี๋ยวอ่านตามคุณครูนะคะ เรามาเริ่มที่คำแรกเลยนะคะ red red R E D คำที่สอง blue blue คำที่สาม green green คำที่สี่ pink pink คำที่ห้า purple purple คำที่หก orange orange และคำที่เจ็ด yellow yellow เขามีตัวอย่างให้คำแรกนะคะคำว่า blue B L U E blue เขาก็เขียนวงกลมล้อมรอบคำทั้ง 4 ตัวอักษรให้ครบเลยนะคะ ส่วนคำต่อไปให้นักเรียนหาแล้วก็วงกลมล้อมรอบให้เป็นคำที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้อีกหนึ่งคำนะคะ คำที่คุณครูจะยกตัวอย่างให้คือคำว่า red red นักเรียนดูช่องที่1นะคะ ช่องที่1แนวตั้ง นับลงมาแถวที่4ค่ะ นักเรียนจะเห็นตัว R นะคะ ต่อจากตัว R จะเป็น E และ D ให้นักเรียนเขียนวงกลมล้อมรอบ R E D red นะคะ แล้วจากนั้นแล้วให้นักเรียนระบายสีให้ถูกต้องกับคำ red ก็ระบายสีแดง blue ก็ระบายสีน้ำเงิน เหลืออีก 5 คำให้นักเรียนไปฝึกหาคำนะคะ แล้วก็วงกลมล้อมรอบให้ถูกต้อง เมื่อทำเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงาม ถ่ายรูปหน้า 23 ส่งใต้คอมเมนต์นะคะ คุณครูจะรอตรวจให้ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ